สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นทุเรียน ทุเรียน2 ปีเดือนหนึ่งค่ะ เบิ่ง ลำต้นก็ใหญ่ใหญ่ ลำต้น ยอดกำลังออกค่ะ กำลังออกยอดสวยงาม อันนี้ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ 2 ปีเดือนหนึ่งคือกันค่ะ